อ่ะคุณผู้ชมครับเรามาดูกันหน่อยครับฮาโลวีนที่ผ่านมาปีนี้ต้องบอกว่าสีสันเยอะเหลือเกินคนในวงการแวดวงบันเทิงโอ้ทุกคนกลายเป็นผีกันหมดเลยเนี่ยนะฮะแต่ว่ามันเกิดดราม่าขึ้นมาดราม่าหนึ่งเมื่อยูทูบเบอร์ชื่อดัง นะฮะคอสเพลย์เป็นพระพุทธเจ้าฮะ
แต่บุคคลนะ
โอ้โหคุณ
Oh.
มันเป็นอะไรที่สามารถเรียกทัวร์มาลงได้ทุกทัวร์เลยในที่มีอยู่ในประเทศไทย นะฮะนี่คือภาพที่นัท นิสามณีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังจากเพจสะบัดแปรงฮะ เขาชอบออกมาแต่งกาย cover แต่งหน้าตามลุคต่างๆในเทศกาลต่างๆแล้วก็ฮาโลวีนที่ผ่านมาเธอคอสเพลย์เป็นพระพุทธเจ้าฮะ ด้วยคอนเซปต์ เซเลอร์ พส เหมือนเซเลอร์มูนอย่างนั้นละมั้งแต่เป็นเซเลอร์ พส นี่ฮะ
อืม
ดูสิครับน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนชื่อดังคือเซเลอร์มูนตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเองอ่ะ แล้วก็พระสงฆ์นะฮะเนี่ยฮะซึ่งหลังจากภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์ เพราะว่าชาวพุทธบางส่วนบอกว่าโอ้โหไม่เหมาะสมนะ อันนี้คือเล่นถึงอัครสาวกเลยอ่ะ ไม่ใช่ขออภัยเล่นถึงตัวพระพุทธเจ้าเลยเนี่ยนะฮะองค์ศาสดาเลยเนี่ยนะฮะ ขณะที่บางส่วนก็มองว่าคนที่ดราม่าคือพวกเปราะบางจิตใจอ่อนแอยึดติดเกินไป
อืม
ในขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตอีกกลุ่มมองแบบกลางๆบอกว่าการคอสเพลย์ของนัทนิสาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาที่หลายคนนับถือ แล้วเมื่อมันกระทบต่อความรู้สึกของพวกเขาก็เลยไม่แปลกที่ชาวพุทธบางส่วนเนี่ยจะใช้สิทธิ์ออกมาแสดงความคิดเห็นนะฮะโอ้ดูแล้วมันก็
อืม
น่าแสดงความคิดเห็นจริงๆขณะเดียวกันทางด้านนัท นิสามณีออกมาชี้แจงถึงการแต่งตัวเป็นพระพุทธเจ้าบอกว่าบางคนอาจจะมองว่าเหมาะสมบางคนมองไม่เหมาะสมก็แล้วแต่คนไม่สามารถห้ามความคิดใครได้แต่ยินดีแลกเปลี่ยนความคิดด้วยเหตุผลวันนี้หากเธอไม่ทำอีกหน่อยก็ต้องมีคนทำอยู่ดีละฮะซึ่งความตั้งใจเพียงแค่อยากจะดึงเอาเรื่องศาสนามาเป็นเรื่องที่ถกเถียงพูดคุยกันได้เท่านั้นครับ
นั้นไม่ทำวันหนึ่งก็ต้องมีคนทำต้องมีเด็กรุ่นใหม่สักคนหนึ่งเนี่ยที่ลุกขึ้นมาทำในการแบบกล้าจับต้องศาสนากล้าจับต้องความเชื่อแล้วเอามาแบบพูดคุยให้มันสามารถเป็น topic ในปัจจุบันได้นึกออกปะอย่างการ create ชุดเนี้ยที่เป็นเซเลอร์ พสเนี่ยก็เกิดจากแบบ pop culture ที่มารวมกับความเชื่อแบบ ancient ดั้งเดิมนึกออกปะ เนี่ยมันคือความแบบ ความ 2021 อ่ะมันต้องเป็นแบบนี้แล้วเราต้องพูดถึงได้เราต้องคุยได้เราอย่าแบบอ่ะ ไม่ได้นะนึกออกปะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ
อันนี้คือความคิดของเขาเป็นความคิดส่วนตัวนะฮะทางด้านพระพยอม
ค่ะ
กัลยาโณเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วกล่าวถึงกรณีที่เกิดขึ้นบอกว่า คนจะสูงส่งจะงามสง่าต้องรู้ว่าอะไรควรไม่ควรส่วนคนที่ต่ำตมจมอยู่ในตมก็คือคนที่ไม่รู้ว่าอะไรควรไม่ควร แล้วก็บอกสั้นๆว่าวันนั้นมันเป็นวันแต่งผีทำไมถึงมาแต่งเป็นพระจะแต่งอะไรก็ควรจะรู้ว่ามันควรหรือไม่ควรฮะ
ทำเป็นรู้ศาสนาเพื่อปกป้องกิเลสตัวเอง มันไม่ถูกแล้วตอนนี้นะ ประเทศไทยเนี่ย ในพุทธศาสนานี่มันเป็นคลื่นแล้วคลื่นอีกไปไปมามานั่นไปนี่มานั่นไปนี่มาเลยมีคำพูดน่ากลัว เสนียดไปจังไรมานี่ จรมาเรื่อยเลย นั่นไปเพิ่งไปมาเร็วเอานี่ก็มาอีกแล้ว โอ้ย นี่ญาติโยม ใครที่ทำอะไรแผลงๆเนี่ยนะ อย่าเที่ยวไปเชื่อมากอย่าไปเห็นด้วยในสิ่งที่ไม่ควร ปราชญ์จีนตรัสปราชญ์จีนพูดไว้ดีมาก คนจะสูงส่งจะงามสง่า ต้องเป็นคนรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร อะไรควรแต่งแบบไหนแค่นั้นไม่ควร และคนที่จะต่ำตมจมอยู่ใน ใต้ตมอ่ะ ก็คือคนที่ไม่รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
นี่ก็โป๊เชะเลย นะฮะ นอกจากนี้นอกจากการคอสเพลย์เป็นพระพุทธเจ้า ยังพบว่ายูทูบเบอร์รายดังกล่าวก็ยังเคยแต่งตัวแต่งหน้าตามความเชื่อของศาสนาอื่นอีกด้วยนะฮะ
เนี่ย
เป็นเทพอนูบิสของอียิปต์
นี่
เป็นเจ้าแม่กวนอิมของจีนเป็นพระเยซูของศาสนาคริสต์แล้วก็เป็นพระแม่กาลีของศาสนาพราหมณ์ฮินดูอีกด้วยส่วนเรื่องเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมหรือไม่ อันนี้คุณผู้ชมแต่ละท่านก็โปรดจงใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะฮะ
อุตส่าห์มีคำว่าตาสด้วยนะ
ตาส
ค่ะ
แต่มันคือวันปล่อยผีอะเนาะ
นะ
ผีอะ
เอาแล้วแต่ก็แล้วกันนะคะ
ฮะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ